วันที่ 9 เดือน 9 นับถอยหลัง 90 วันสู่การแข่งขันซีเกมครั้งที่ 33 ที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพปลายปีนี้นะครับโดยผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยก็เชิญชวนคนไทยครับร่วมเชียร์ให้สุดใจคว้าชัยซีเกมและอาเซียนพาราเกมครับซึ่งเรื่องนี้ดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยเป็นประธานเปิดงาน 9 เดือน 9 นับถอยหลัง 90 วัน รวมใจคนไทยเชียร์ให้สุดใจคว้าชัยซีเกมและอาเซียนพาราเกมครับโดยมีนายธนาชัยประสิทธิ์รองประธานและเลขาธิการคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยและหัวหน้าคณะนักกีฬาไทยซีเกมนะครับพร้อมด้วยคุณชาญวิทย์ มุนิกานนท์นายกสมาคมกีฬาคนพิการทางปัญญาแห่งประเทศไทยนักกีฬาทีมชาติไทยสื่อมวลชนชาวไทยและสื่อมวลชนจากอาเซียนร่วมงานนะครับดร.ก้องศักดิ์เปิดเผยครับว่านับจากนี้อีก 90 วันประเทศไทยโดย 3 จังหวัดได้แก่กรุงเทพมหานครจังหวัดชลบุรีและจังหวัดสงขลารวมทั้งประชาชนชาวไทยจะพร้อมใจกันเพื่อเป็นเจ้าภาพที่ดีในการจัดการแข่งขันซีเกมครั้งที่ 33 ระหว่างวันที่ 9 ถึง 20 ธันวาคม 2568 ครับให้ประทับใจผู้ที่มาเยือนครับซึ่งขณะนี้ทุกฝ่ายได้เตรียมความพร้อมในทุกๆด้านอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดขณะเดียวกันประเทศไทยก็ยังได้เตรียมความพร้อมในการเป็นเจ้าภาพจากการแข่งขันกีฬาอาเซียนพาราเกมครั้งที่ 13 ระหว่างวันที่ 20 ถึง 26 มกราคม 2569 ที่จังหวัดนครราชสีมาควบคู่กันไปด้วยครับ
ตุ้นนะครับหรือว่าสร้างการรับรู้ให้กับพี่น้องคนไทยนะได้ร่วมกันเชียร์ซีเกมและก็อาเซียนพาราเกมนะกิจกรรมก็จะมีอย่างต่อเนื่องนะครับที่เราจะไปตามห้างสรรพสินค้าตามที่ต่างๆนะเพื่อไปโปรโมทนะครับเพื่อไปแนะนำนักกีฬานะครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งที่เราเรียกว่าเป็นการจัดซีเกมมิติใหม่นะคือหรือว่าที่เราเรียกว่า Green ซีเกมนะจะเห็นว่าธีมของเราเนี่ยจะใช้วัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็ย่อยสลายได้รวมถึงเรื่องของการรีไซเคิลเรื่องของการ reuse ต่างๆตามหลักของเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะนอกจากนั้นก็เป็นซีเกมที่เราอยากให้เป็นเวทีของนักกีฬาจริงๆอยากที่จะให้พวกเราพี่น้องคนไทยทุกคนเนี่ยได้ใช้เวลา 90 วันที่เหลือเนี่ยทำความรู้จักกับนักกีฬาทั้ง 50 กว่าชนิดกีฬา
ภายในงานนะครับยังมีการแสดงบทเพลงประจำการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 33 ในเพลงที่ชื่อว่า 1% นะครับซึ่งสร้างสรรค์โดยศิลปินชื่อดัง Fucking Hero หรือว่ากอล์ฟณัฐวุฒิศิลปินแรปเปอร์แถวหน้าของเมืองไทยร่วมด้วย V Violet นะครับนี่นักร้องนักแสดงชื่อดังอีกท่านหนึ่งที่มา featuring กันในเพลงนี้นะครับขณะที่ตัวแทนนักกีฬาทีมชาติไทยที่เตรียมจะเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 33 และกีฬาอาเซียนพาราเกมครั้งที่ 13 นำโดยศศิภาพรจันทวิสูตรและอัชราพรคงยศนักกีฬาวอลเลย์บอลรวมถึงนักกีฬาสเก็ตบอร์ดคุณวารีระยาสุขเกษมนะครับก็ร่วมกิจกรรมสร้างกระแสการรับรู้และการเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันของประเทศไทย Inspire the Game คลินิกกีฬาปลุกพลังฝัน ในรูปแบบโรดโชว์และทรูปคาราวานครับ ซึ่งจะมีกำหนดจัดขึ้นต่อเนื่องใน 3 จังหวัดเจ้าภาพ ชลบุรีกำหนดจัดขึ้นตุลาคม 68 ครับ สงขลากำหนดจัดพฤศจิกายน 68 และนครราชสีมาในเดือนมกราคม 69 ครับ